แต่พวกเราเนี่ยร้องขอให้ตำรวจรับฟังพวกเราบ้างเขาก็ไม่ฟังเพราะว่าเขามีธงแล้ว ธงก็คือประมาทอย่างเดียวจะให้กลับเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ จะเป็นฆาตกรรมอำพรางไม่มีเหตุมีผลผมเรียนนะครับว่าเหตุผลน่ะผมมีถ้าคุณรับฟังพวกผมบ้างแต่นี่คุณไม่รับฟังไม่พอคุณยังบอกว่าถ้าหากว่ามีการทำให้คุณเสียหายคุณก็จะดำเนินคดีกับพวกผมแต่พวกเราเนี่ยร้องขอให้ตำรวจรับฟังพวกเราบ้าง เขาก็ไม่ฟังเพราะว่าเขามีธงแล้วธงก็คือนะครับประมาทอย่างเดียวจะให้กลับเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยชุดนี้ที่ทำคดีเนี่ยนะครับว่ามีธงไว้แล้วว่าจะต้องเป็นประมาทอย่างเดียวจะเป็นฆาตกรรมอำพรางไม่มีเหตุมีผลผมเรียนนะครับว่าเหตุผลน่ะผมมีถ้าคุณรับฟังพวกผมบ้างแต่นี่คุณไม่รับฟังไม่พอคุณยังบอกว่าถ้าหากว่ามีการทำให้คุณเสียหายคุณก็จะดำเนินคดีกับพวกผม นะครับผมยืนยันนะครับว่าผมพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมถ้าผมทำผิดกฎหมายนะ ผมผมเรียนให้ทราบว่าตอนนี้ พวกเราทุกคนชาว Twitter ชาว TikTok ชาว Facebook นะครับ ช่วยกันนะชาวคริสเตียนด้วยนะครับพี่น้อง นะครับของชาวคริสเตียนที่น้องแตงโมเป็นชาวคริสเตียนเนี่ยนะครับก็ช่วยกันดัน ดันคดีน้องแตงโมนะครับต่อเนื่องอย่าให้หยุดนะครับเพราะว่า อีกไม่นานเนี่ย เราก็ใกล้ถึงจะจุดถึงจุดเส้นชัยของพวกเราแล้ว อีกไม่นานแล้วครับ เราจะมีคำตอบให้กับทุกคน นะผมกล้าพูดได้เลยว่าการจำลองโดยเอาหมูเนี่ยนะครับไปโยนสิบครั้งแล้วเข้าใบพัดเรือตูดหมูได้ครั้งเดียวอันนี้ก็คือ ทางตำรวจภาคหนึ่งก็ยอมรับอยู่แล้ว นะครับสอง หมอนิติเวชนะครับโดยเฉพาะผู้การนิติเวชเนี่ยก็ยอมรับอยู่แล้วว่าบาดแผลขาข้างขวาเนี่ยไม่ได้เข้ากับใบพัดเรือได้นะครับท่านก็ยอมรับอยู่แล้วนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันไม่ใช่ว่าเกิดจากพวกผมเนี่ยไปมโนหรือไปกล่าวหาตำรวจลอยๆโดยไม่มีหลักฐาน ทุกอย่างเรามี Messenger ทุกอย่างเรามีข้อความทางไลน์นะครับโดยเฉพาะอัยราสี่นะก็ได้มีการยอมรับอยู่แล้วนะครับว่าเอาหมูเนี่ยไปจำลองนะสิบครั้งโดนตูดหมูทีเดียวนะครับ ซึ่งทำไมท่านไม่คิดจะเอามีดบ้างล่ะครับ ทำไมท่านไม่คิดจะเอามีด เค ทู เนี่ยไปจำลองบ้างทำไมต้องเจาะจงว่าจะต้องเป็นใบพัดเรือ พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า วันที่หนึ่งนะครับมีนาคม นะมีการถอดใบพัดเรือโดยพอถอเสร็จแล้วเนี่ยวันที่สองนะครับมีการเอาเรือไปจำลองแล้วก็มีคนที่อ้างเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยของ จี พี เอส เนี่ยซึ่งบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรือมาสิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ยแหละนะครับเป็นคนถอดใบพัดเรือแล้วก็ทำใบพัดเรือตกแม่น้ำเจ้าพระยานะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ วันที่สามเนี่ยไปงมหาเจอใบพัดเรือแล้ววันที่สี่เนี่ยเอาไปให้คุณหมอที่นิติเวชเนี่ยทำการจำลองบาดแผลให้เข้ากับใบพัดเรือกับขาน้องแตงโมตามคลิปวิดีโอที่ผมนำมาเผยแพร่นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่พอเส้นผมที่มีการไปพบครั้งที่สี่ของนิติเวชไอ้ของของพอถอเนี่ยโดยพนักงานสอบสวนสั่งให้ไปเก็บเนี่ยไปเจออยู่ใต้ นะครับใต้แม่น้ำสองเส้นใต้เบาะหนึ่งเส้น สิบกว่าเส้นมีแต่ของแตงโมสามเส้น และพี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นอีกนอกจากนี้เนี่ย กู้ภัยเนี่ยสองพ่อลูกไปพบเรือที่เกิดเหตุพบแก้วไวน์หนึ่งใบพอถอก็พบแก้วไวน์หนึ่งใบ แต่ทำไมท่านไปดำน้ำเนี่ยหาขวดไวน์หาแก้วไวน์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมีภาพในการที่ไปดำน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาในการหาขวดไวน์หาแก้วไวน์แล้วไปเจอถุงอะไรก็ไม่รู้หนึ่งชิ้นนะครับ ผมถามพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศครับและทำไมครั้งที่ห้าเนี่ยถึงไปเจอแก้วไวน์อีกห้าใบในกระติกน้ำในอู่เก็บเรือ สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันคือสิ่งที่น่าสงสัยทั้งสิ้น คุณไปดำน้ำทำไมอ่ะคุณในเมื่อคุณ คุณไปที่อู่เก็บเรือเนี่ยทั้งห้าหกครั้ง แล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยคุณถึงไปเจอแก้วไวน์กับกระติกน้ำกระติกน้ำแข็ง แล้วที่คุณไปดำน้ำเนี่ย ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเนี่ยที่คุณเจอแก้วไวน์เนี่ยคุณไม่เจอเลยเหรอครับว่ามันมีแก้วไวน์หรือหรือกระติกน้ำแข็งเนี่ยอยู่ในอู่เก็บเรือตั้งแต่แรกเพราะว่าอย่าลืมว่า แก้วไวน์เนี่ยมันมีการพบเนี่ยใบเดียว ในวันที่เกิดเหตุคือวันที่เอาเรือขึ้นมาบนฝั่งนะครับเห็นอยู่ใบเดียว และทำไมถึงมาเจอครั้งที่ห้าของพอถอที่ไปเก็บที่อู่เก็บเรือพนักงานสอบสวนรู้ได้ไงว่ามีแก้วไวน์พบในอู่เก็บเรือนะครับอีกห้าใบแล้วทำมาตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าเป็นของนายแซนบ้างของนายจ๊อบนายโรเบิร์ตนายปอของแตงโมอยู่หัวเรืออะไรเงี้ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับนะว่าทำไมถึงมีการเก็บตัวอย่าง ด้วยความที่ล่าช้านะเรือก็ไปตากแดดตากฝนจนกระทั่งกรรมาธิการเนี่ยไปชี้แจง นะขอคำชี้แจงแล้วก็แนะนำคุณก็ไปกล่าวหาว่าเข้ามาแทรกแซง นะสุดท้ายก็เอาเรือไปผ้าใบคลุมอะไรต่างๆเหล่านี้ ผมถามว่าไม่ว่าทั้งใบพัดเรือหรือเรือเนี่ยถ้าเกิดว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรม แล้วเกิดสมมติว่า ดี เอส ไอ เนี่ยเขาจะให้พิสูจน์หลักฐานของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมไปตรวจเนี่ยแล้วคุณเอาใบพัดเรือเนี่ยไปตกแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วจะไปตรวจ ดี เอ็น เอ ยังไงอ่ะคุณเอาแก้วนะครับหรือเรือเนี่ย นะ เรือนี่ก็ไปตากแดดตากฝนแล้วจะไปหาคราบโลหิตได้ยังไง นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เส้นผมอย่างเงี้ยที่เหลือเนี่ยไมโครคอนเดียเนี่ยนะคุณก็ตรวจได้ว่าเป็นของใครคุณก็ไม่ตรวจ นะครับทรายที่อยู่ในปอดหรือใน มือเนี่ย คุณก็อ้างว่าไม่มี มีก็มีปริมาณน้อยไม่ได้เก็บ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าคดีเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมนิติวิทยาศาสตร์ ถึงไม่มีนะ ถึงไม่มีถึงตรวจสอบอะไรไม่ได้เลย มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก ไม่เคยทำคดีไหนมา สิบ ปีที่เห็นการทำงานของหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับออกมาผิดเพี้ยนแบบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมผมถึงมาเน้นนิติวิทยาศาสตร์สู้กับนิติไสยศาสตร์นะครับวันนี้เนี่ยมีหมอผีอะไรต่างๆเนี่ยทั้งหมอผีหมออะไรไม่รู้นะผมบอกแล้วว่าไม่ต้องมายุ่งผมนะครับผมไม่เชื่อเรื่องหมอผีผมไม่เชื่อเรื่องพวก อะไรต่างๆที่คุณมาอ้างว่าคุณนิมิตเห็นคุณสามารถส่งกระแสจิตได้เนี่ยไร้สาระครับเพราะว่าเราใช้นิติวิทยาศาสตร์เราไม่ได้ใช้นิติไสยศาสตร์นะครับถ้าเราใช้นิติไสยศาสตร์วันนี้ไม่ต้องมีหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมครับไม่ต้องมีของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับต้องบอกเลยถ้าคุณใช้ไสยศาสตร์นะ ทุกวันนี้ที่เราทำงานมาเราก็ใช้นิติวิทยาศาสตร์ในการจับคนร้ายในการพิสูจน์นะครับความผิดความถูกของคนที่ตกเป็นจำเลยของของสังคมก็ดีของ ความผิดของเจ้าที่รัฐก็ดีนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมเกิดขึ้นเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า เราย้ำเสมอ นะครับใครจะว่าอะไรผมก็ช่างใครจะด่าอะไรผมก็ช่างนะใครจะหาผมเสือกก็ช่างผมไม่ได้สนใจแล้วผมก็ไม่ได้ให้ราคานะครับสิ่งต่างๆที่เราพูดเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราทำตั้งใจทำเพื่อการทวงความยุติธรรมคืนให้กับน้องแตงโม